ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะ วันนี้ก็ผม tonkung กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เนี่ยก็จะมาสอนวิธีการโหลด Minecraft 1.1.10 นะครับ ก็เป็นเวอร์ชันใหม่ที่ออกมานะครับ ก็ ส่วนไอ้ลิงก์นี่นะครับผมก็เอามาจากเว็บหนึ่งนะครับก็ เดี๋ยวผมก็จะให้เครดิตเขาเอาไว้นะครับ ก็นะครับ ก็จะมาสอนโหลดให้เพื่อนๆเล่นกันนะครับ ก็ ดูกันดีกว่านะครับ ก็ นี่ครับดาวน์โหลดเนี่ยกดดาวน์โหลดไปเนี่ย โอเค แบบนี้นี่ครับดาวน์โหลดแล้วครับ ส่วนที่ดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะ แป๊บหนึ่งปิดนะ นี่ครับดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ หน้าตาเนี้ย นะครับ ก็ให้กดดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ โอเค เป็นอย่างนี้แล้ว คล้ายๆ 1.9 นะ เวอร์ชันนี้ เดี๋ยว ต้องใช้เวลานิดนึงนะ โอเคครับเรียบร้อยแล้วเนี่ย 35.1 นะ โอเคมันก็เป็นตัวเกมเลยนะครับก็ให้ใส่ชื่ออะไรไปก็ได้นะ tonkung เหมือนเดิมอะ กด play นะฮะโอเคเลือกเวอร์ชันนะฮะ 1.1.10 นะครับ ก็ ประมาณนี้นะมันก็เล่นหน่อยเวอร์ชันอะนะครับเล่นลงมา แต่เวอร์ชันเก่านะฮะ เนี่ยนะครับกดตรงนี้เลยครับแล้วก็กด play ไปนะ เดี๋ยวรอนะ โอเค ดาบไปก็แป๊บนึงนะลงง่ายมากเลยนะรู้สึกว่าเวอร์ชันเนี้ย ลงง่ายมาก เดี๋ยวก็รอโหลดแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวนี้ครับ โอเคครับก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ <coughs> ก็ นะ รอแป๊บหนึ่ง ใครยังไม่กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe ใต้คลิปเลยนะครับติดตามคลิปใหม่ได้ ทุกอาทิตย์เลยนะครับจะมีคลิปใหม่ๆออกมาให้ทุกวันนะครับใหม่มากนะครับก็ ฝากกดติดตามแฟนเพจกันด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเหมือนกันนะครับลองไปดูนะครับ โอเคนะครับก็มีบางคนนะครับถามว่า ไอ้ที่โหลดกันเนี่ยเป็นตัวเกมเถื่อนไหม ผมก็ตามความคิดผมนะผมว่ามันเป็นของเถื่อนนะครับของแท้มันจะมีให้ซื้อ ID นะครับก็ซื้อที่เว็บ Minecraft นั่นแหละนะ ถ้าเกิดจะซื้อแบบ ตัวเกมแท้งั้นนะครับ ก็จะมีพวกสกินอะไรให้เล่นนะครับก็ นะครับผมก็ไม่สนับสนุนของเถื่อนอะไรมากหรอกก็ โหลดให้บางคนที่ไอเนี่ยที่ แบบไง แบบ ขี้เกียจเสียตังค์ไปซื้อนะครับผมก็จะมาสอนโหลดให้เนี่ยนะครับ ก็ นะ เกมก็ไม่แพงหรอกครับตัวเกม1,000 กว่าบาทเองฮะ นะฮะ เกม เข้ามาแล้วนะครับ ก็ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับลองเข้าไปดูในเกมกันดีกว่านะครับ ว่าหน้าตาจะเป็นไงเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ตามคลิปหน้าเลยนะผมจะมารีวิวนะครับ Minecraft 1.10 นะครับ ยอดไปเลยนะ รีวิวให้ดูนะครับ คลิปหน้าติดตามชมคลิปหน้ากด subscribe เอาไว้เลยนะครับ รู้เรื่องกันเลยเนี่ย โอเคเข้ามาแล้วอ่ะเดี๋ยวกระตุกนิดๆนะครับยังไม่ได้ปรับอะไรมาก โอเค ลองดูกันบ้างว่ามีอะไรเพิ่มเติมได้พวกธนูก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวค่อยมารีวิวอ๋อมีพวก อะไรใหม่ๆเข้ามานะฮะนี่คืออะไรไม่รู้เนี่ย หมีเหรอโอเค เดี๋ยวค่อยรีวิวนะติดตามชมตอนต่อไปได้เลยนะฮะ โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้ากับ tonkung นะครับ ก็ฝากไก่ปากนะครับ กดสีแดงใต้คลิปนะครับบ๊ายบาย ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Minecraft ทุกคนเลยนะ วันนี้กลับมาพบ tonkung กันอีกแล้วนะครับกับหน้าเดสก์ท็อปของผมเองนะวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการโหลด Minecraft 1.8.5 นะครับ ก็หลายคน